กดเร่งเสียงไม่ได้ กดลดเสียงก็ไม่ได้ แก้ได้ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมาตรวจเช็คโดยรวมของมือถือเราก่อนนะครับ ว่าสามารถแก้ไขได้เองหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นเลยสำหรับใครที่ซื้อเคสหรือซื้อซองโทรศัพท์มือถือมาใหม่นะครับ ลองกดดูก่อนครับว่าพอเรากดลงไปปุ๊บมันเด้งคืนหรือเปล่านะครับ อาการของมันก็คือกดแล้วมันจะรู้สึกดังกึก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 ครับ ก็คือมันเด้งคืนนั่นเอง และถ้าใครกดลงไปแล้วมันแข็งกระด้าง หรือมันมีการเร่งเสียงขึ้นมาเอง หรือลดเสียงมาเองนะครับ โดยที่เราไม่ได้กดเลย วิธีแก้ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้เราถอดซองโทรศัพท์หรือปลอกโทรศัพท์ที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่ออกก่อนครับ คือแกะออกเลยครับ แล้วเราก็ลองดูครับว่ามันยังมีอาการเหล่านั้นอยู่หรือเปล่า และมันยังมีอาการแข็งที่ volume อยู่หรือเปล่า ถ้ายังมีอาการแข็งที่ volume คือกดแล้วมันไม่เด้งคืน ดังนั้นเนี่ยแสดงว่าตัว volume เราเสียแน่นอน อาการแบบนี้แนะนำให้เอาไปให้ช่างตรวจเช็คหรือเปลี่ยน volume ตัวนี้ใหม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่อยากจะเปลี่ยน volume หรืออยากจะ save ค่าใช้จ่ายไว้ก่อน มีวิธีแก้ดังต่อไปนี้ครับ ไปดูกันเลยครับ วิธีนี้จะเป็นการนำเอาแอปพลิเคชันมาเป็นตัวช่วยเรานะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องหาตามนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด กด Accept เลือก Volume ให้เรามาติ๊กเครื่องหมายถูกตรง Control the Notification Volume ติ๊กเครื่องหมายถูกครับ กด Yes เขาจะเด้งไปที่หน้าการตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเรา ให้เราไปเลื่อนหาคำว่า Volume ตัวนี้ครับ ก็คือแอปที่เราโหลดมาเมื่อกี้ครับ กดเข้าไปครับ เพื่อไปอนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึงนะครับ ดังนั้นให้เราโยกสวิตช์เปิดครับ กดตกลง แบบนี้เมื่อได้ตามนี้แล้วกดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป จนเข้ามาในหน้าหลักแบบนี้ แล้วให้เราไปเลือก floating button แล้วให้เรามาติ๊กเครื่องหมายถูกตรง show button on screen กดติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ กด yes เขาจะเด้งไปที่หน้าการตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเราอีกครั้งหนึ่งครับ ให้เราเลื่อนหาชื่อแอป Volume ตัวนี้ครับ กดโยกสวิตช์เพื่ออนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึงของแอปตัวนี้ แล้วกดย้อนกลับไป กด yes เขาจะเด้งไปที่หน้าการตั้งค่าของมือถือเราอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ไปเลื่อนหาชื่อแอปตัวนี้อีกทีหนึ่งครับ Volume กดเข้าไปครับ กดโยกสวิตช์ให้เป็น on กดอนุญาต กดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป กดปุ่มโฮมออกมาได้เลยครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีรูป volume ลอยๆอยู่ตรงนี้ เวลาเราจะเร่งเสียงลดเสียงเราก็แตะเข้าไปครับ เราก็เลื่อนลดเสียงเร่งเสียงตรงนี้ได้เลย และ volume ตัวนี้เราสามารถย้ายไว้ตรงไหนของหน้าจอมือถือเราก็ได้
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ